ละเมอครั้งแรกก็ได้ iPhone ละเมอครั้งที่สองก็ได้ iPhone ยังเนาะป่านนี้
คนสิบสาม
iPhone สิบสาม
ห้าเครื่อง
อันนี้ไอไอไอโฟนอะไรนะลุงป๋องที่ที่ได้มา
ไอโฟนสิบสามนะไอโฟนสิบสอง
อันนี้โฟนสิบสองโอ้อันนี้ได้จาก เอฟ ซี ละเมอนะครับ ได้จากเลขละเมอ อันนี้ก็
อย่างงวดนี้ละเมอก็ได้ห้าเครื่อง
แต่ละเมอนี่ส่วนใหญ่แล้ว <laughs> จะเข้า ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับ มาตามเลขลุงป๋องอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เลขแปลปกลุงป๋องนะครับ วันนี้ มาเร็วหน่อยนะครับนะมาตามแปลปกลุงป๋อง วันนี้ปกลอตเตอรี่คืออะไรนะครับ เป็นตัวเลขตัวไหนที่มาเด่นๆนะครับ ไม่รู้ว่าลุงป๋องเตรียมไว้หรือยังนะครับ แปลไว้บ้างหรือยังนะครับ คุณผู้ชมนะเรามาดูกันนะครับ เป็นแนวทางเด้อนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามเลขลุงป๋องนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจแอดด้วยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ สวัสดีครับลุงป๋องสวัสดีครับ
สวัสดีเนาะเป็นไงก็ไม่รู้ใครรวยใคร
ครับผม
แต่ส่วนส่วนมากจะออกเลขเก่าไม่ไม่ค่อยมีคนรวยหรอก
อ๋อ
น้อยมาก คนซื้อเลขเก่าเพราะแต่บางถ้าคนตามเจ็ดก็ได้ เพราะเลขมันก็ยังเป็นวันน้ำน้ำวนอยู่เนาะก็ตามกรอบที่เราให้ดูอ่ะ
ครับ
เลขมันยังไม่หลุดกรอบมันยังมีลุ้นต่ออีกอ่ะ ก็เลยว่าจะไปทางไหนก็นั่งคิดหนักเลยตอนนี้
อืม
นี่ก็ เดี๋ยวนะ เอาไว้ในรถใบเดียว หายแล้วบ่ อืมเดี๋ยวบอกว่าหายเนอะ เตรียมมาใบหนึ่งโอ้ งวดนี้ก็ อืมเราพูดเท้าความเดิมก่อน ให้เผื่อไปคิดเอาเองนะเพราะผมก็ งงแล้วเขาเดินถอยหน้าเดินหลังเนาะก็ให้ดูนะ
อืม
ให้ดูชัดๆหวยเริ่มมา
ครับ
สองหกหนึ่ง เจ็ดห้าศูนย์เดี๋ยวดูขอดูอันนี้ด้วย เออแล้วมันก็ สองหกหนึ่ง เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็มาสี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดห้าแล้วก็มาเก้าสามห้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับ
แล้วสามเจ็ดสอง แล้วมาสามเจ็ด หวยยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
ยังสามเจ็ดอยู่อีกเนาะอ๋อ
สามเจ็ดยังแถมห้าเก้าอีกอะงวดเมื่อกี้
เข้าสบนล่างเลยต้นเนี่ย
อ่าบางคนที่ดูกรอบเขาจะได้บนล่างบางคนเขาจะได้สามตัว
อืม
เอาศูนย์ไปแทรกคือเอาเลขตัวเก่าอ่ะ
อ๋อ
หวยมันออกสามเจ็ดสองเขาก็ดึงออกตัวหนึ่งคือเอาศูนย์เข้าไปแทรกอ่ะ
ครับ
เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสามศูนย์เขาก็บนก็ได้ ตอนนี้มันแถมห้าเก้าด้วยงวดนี้มันจะไปยังไงอ่ะ ไปย้อนกลับหรือเปล่าหรือจะอยู่ข้างกรอบ ก็ดูแบบนี้ สามเจ็ดสองก็อยู่ข้างกรอบ พอเข้านี้มันก็อยู่ในกรอบแต่มันไม่ได้สามตัว วันนี้จะอยู่ข้างกรอบหรือว่าจับตรงไหนก็ให้มันอยู่ข้างกรอบพ่วงมา นี่เบื้องต้นนะเบื้องต้น ทีนี้ก็ ลองมันวันนี้ก็เป็นให้ดูว่า ลอตเตอรี่นะครับ กระทงเดวันลอยกระทงเนาะ วันที่สิบเก้าเนาะปกติเนาะวันที่สิบเก้า สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง เอกลักษณ์เด่นเขาก็จะมีผู้หญิงสี่คน ผู้หญิงสี่คนและกระทง มีน้ำมีดวงจันทร์ และมีลายกระหนกสองอัน มีลายกระหนกในบางครั้งอาจจะบอกเบิ้ลหาบ พอปีที่แล้วออกหกหกหนึ่งแต่ออกเบิ้ลหน้ามาสองปีแล้ว
อืม
สองสองสามสองสองสามนี่ผมถูก มาปีแล้วมาเบิ้ลหน้าอีกไม่ถูกนะ แต่หกหนึ่งน่าจะถูกแต่ไม่ไอ้เบิ้ลเราไม่ถูกอะ หกหกหนึ่ง แล้วก็ ปีนี้มันจะมายังไงมายังไงมาหาบหรือเปล่า ว่ามีดวงจันทร์กับตรงนี้ บางทีเราได้สองตัวเราซื้อหาบเอาก็เบื้องต้นก็น่าสนใจอยู่ ก็บอกสัญลักษณ์ว่าถ้ากระหนกอยู่แล้วดวงจันทร์อยู่กลางอาจจะเป็นหาบ
อืม
ถ้าเราได้สองตัวแล้วก็เอาตัวเก่าสมมติเราซื้อ สี่ศูนย์แล้วก็ซื้อศูนย์สี่ศูนย์เนี่ยนี่ไปแบบนี้เนาะ ลักษณะนี้ไปก่อน เดี๋ยวก็มาว่าลองไปเสี่ยงดูก่อนแบบนี้ ก็เบื้องต้นเขาก็เด่นนี่แหละเขาจะหลอกเราหรือเปล่ามีมีบ้านด้วยอยู่กับฝั่งตรงข้าม
อืม
ก็น้ำก็น่าจะเป็นหนึ่งผมก็ยังแปลไม่ได้เต็มที่ว่าจะเอาอะไรดี เพราะบางครั้งก็กลัวหลอกแบบพระจันทร์นะ พระจันทร์บางครั้งตามนำก็เราเรียกเรียกเลขเจ็ดเนาะ แต่บางครั้งกลมๆก็เป็นศูนย์นี่ แล้วสีเหลืองด้วยแบบนี้ สีเหลืองถ้าตามจริงก็แทนเกี่ยวกับเจ้า อืมก็มีเขานะเดี๋ยวจะต้องหาข้อมูลเยอะๆก่อน ลายกระหนกสมมติก็มีเก้ากระทงก็เก้า แต่ว่าคุ้นๆอยู่วันนี้เขาจะวาดกีบ นี่ผมต้องเซตตัวนี้เพราะบางครั้งจุดจุดแบ่งเขาก็มีอยู่ที่กีบกระทงก็ได้ เพราะมันจะมีสีแดงๆแปลกๆอยู่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก นอนนี่คือหกแล้วหกหรือเจ็ดนี่แหละ หรือเจ็ดจะมาอีกหรือเปล่านะ นะครับก็ประมาณนี้แหละเบื้องต้นก็ผมยังไม่ได้แปลหรอก ผมให้เกริ่นให้ฟังว่าอยู่ประมาณนี้ แต่ตัวเลขมันก็ไม่มีอะไรนะเบื้องต้นสี่ กระทงเก้าพระจันทร์เจ็ดกับศูนย์น้ำหนึ่ง น้ำกระเทียนก็เป็นหนึ่งอยู่แล้ว เทียนเป็นชั้นอยู่ บ้านก็เป็นสี่ก็น่าจะมีประมาณนี้ละเบื้องต้นแต่จะวางจะวางยังไงยังไม่รู้นะ อืมก็ จะมีจุดหนึ่งเนาะในละ อืมบางคนยังงง
ละเมอต่องวดบ่
โอ้ละเมอโอ้เลขละเมอ
คือ หลังหวยออก
อืม
ซึ่งไม่รู้มันจะออกหรือเปล่าปกติถ้าสามตัวหน้าสนมันสี่ตัวผมไปไม่เป็น
ละเมอแบบไหนลุงป๋องอ๋อตกเลขล่างบ่
คือ ผมจะนอนหลับ
ครับ
นี่ดึกๆมาภรรยาลุกไปทำธุระ
ครับ
ไปทำธุระก็ได้ยินเสียงผมบ่น บ่นมา สามเก้าสี่ศูนย์เหมือน
สามเก้าสี่ศูนย์อ๋อ
ในครั้งที่สองของปีนี้นะ
ครับ
อืม
ครั้งแรกก็ งวดที่ออกเจ็ดสองห้าผมก็บ่นไปนี่ละ ผมก็ไม่เชื่อว่ามันจะออก ก็เออไม่เชื่อแต่ เอฟ ซี เขาก็ได้กันเยอะเลยงวดนะ
ค่ะ
อย่างวันนี้ผมก็ไม่เชื่ออีกเพราะมันมีเลขศูนย์นะ
อืมสามเก้าสี่ศูนย์
แต่ไม่ชอบด้วยแต่ว่าถ้ามันออกก็ถือว่าเป็นดวงเนาะ
ครับ ลุงป๋องเคยละเมออะไรครับตอนนั้นเลข
งวดเจ็ดสองห้านะ
เจ็ดสองห้านะครับ
ละเมอนั่นแหละละเมอสามตัว
เต็มเต็มเลยเนาะสามตัวเต็มเต็มเลย
ตรงวันนั้นก็นั่นแหละได้โฟนนั่นละ
อืม
นี่เพิ่งละมาละเมออีก
ที่เอฟซีเขาได้ล้านกว่าเขาซื้อไอโฟนให้
โอ้ได้ล้านกว่า
อ๋อได้ล้านกว่าละเมอแบบนี้ได้ล้านกว่า
งวดนี้ งวดนี้ถ้าได้ตัวนี้ก็น่าจะได้ไอโฟนสิบสามแล้วมั้ง
<chuckles>
อืม
สามเก้าสี่ศูนย์
ก็ผมไม่ชอบนะตามส่วนตัวผมไม่ชอบนะ
สามเก้า
ครับ
เพราะเลขมันมีเลขศูนย์ ถ้าเป็นดวงเขาบังคับมันก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่า เบื้องต้นยังไม่แปลอะไรก็เอาเลขละเมอไปดูก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
ใครชอบก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่อ่ะ
อืม
คือนานๆนะมันบังคับไม่ได้นะละเมอ
สามเก้าสี่ศูนย์
ไม่เหมือนกับฝันนะมันจะฝันทุกคืนได้หรือบางคน
จ้ะ ละเมอไม่รู้เรื่องเลย
ละเมอนานเนี่ยนะนานที่จะเป็นตัวเลขนานมาก นี่ก็กี่เดือนแล้วนี่
อ๋อ
ตั้งแต่
เพิ่งละเมอสองครั้งใช่ไหมที่
ครั้งที่สองกี่เดือนแล้ว
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองในในปี
หนึ่งสอง สามสี่เดือนแล้ว
สี่เดือนอ๋อ
เกือบห้าเดือนแล้วเนี่ย
อืม
ละเมอวันนั้นก็ระเบิดแบบนี้ละแต่มันเป็นเลขแค่สามตัวแต่นี่เป็นสี่ตัวเลยวุ่นเลยเนี่ย
ค่ะ
หรือเราจะแบ่งยังไงหรือจะเป็นบนเป็นล่างหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า เราก็แยกไม่ออกเนาะ
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี ไปจัดการเองว่าจะเอายังไงอ่ะ ผมก็ไม่รู้มันจะออกยังไงนะ แต่ละเมออย่างนี้ ลองไปจัดการนั่นน่าจะมีการบ้านตัวนี้แหละให้ไปทำก่อนกัน
ละเมอมาสี่ตัวเลยเนาะ
ถามว่าเข้ากับ ถามว่าเข้ากับ แปรปกไม่เข้านะ เบื้องต้นก็ผู้หญิงนั่งอยู่ฝั่งริมน้ำสามคน ผู้หญิงกับบ้านก็นามสี่พระจันทร์ก็ศูนย์กระทงเก้า ก็รู้สึกว่าเซตแรกน่าจะไปแล้วละสี่ตัว เหลือ
อืม
อืม
อีกสองตัวใส่
ค่ะ
ก็น่าจะเข้ากลุ่มเนาะ เบื้องต้นน่าจะอยู่ประมาณนี้นะแปรปกนะแต่ผมยังไม่ได้วางตัวหรือจะวางเอาตามนี้ก็ได้ ค่อยแทรกกันไปทีละนิดทีละหน่อย กันน่าจะมีการบ้านให้ขนาดนี้ก่อน
ครับ
ช่วงแรก เดี๋ยวก็มาตามต่อเนาะ
จ้ะ
ก็เน้นย้ำว่า ก็วันที่สิบเก้าเนี่ยสำคัญนี่เราจะวางไงวันที่สิบเก้าตัววันลอยกระทง
สิบเก้าลอยกระทงอ๋อ
สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
เนี่ยตัวหลอกก็เยอะนะงวดนี้ตัวหลอกแต่ว่าถ้ามันออกก็อยู่ในนี่แหละแต่มันหลายตัวเนาะ เราจับประเด็นว่าจะเอาตัวไหนดีแต่เบื้องต้นก็เอา ตัวนี้ไปต่อก่อน <laughs> ถูกไม่ถูกไม่รู้นะผมไม่เชื่อนะปกตินะ เมื่อนะผมก็ไม่เชื่อว่ามันจะออกเพราะมันยังไงไม่รู้เลขไม่สวยเนาะ
เองไม่สวยสี่ศูนย์นี่ไม่สวย
เออก็เลขเลขออกห้าหนึ่งเจ็ดอะไรจะมาออกเจ็ดสองห้าเนี่ยผมไม่ชอบอ่ะ นี่ในแบบนี้งวดนั้น
ครับ
เลขมันออกอะไรนะเจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ด แต่ผมมาละเมอเจ็ดสองห้าว่าผมไม่ชอบว่า ปล่อยให้ เอฟ ซี ถูกดีกว่า ก็ถูกจริงๆ เอฟ ซี งวดนี้ก็มาก็ไม่ชอบอีกเพราะว่าทำไมมันมีศูนย์น่ะ และศูนย์เขาก็ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สามเจ็ดนี่เอ๊ะมันเป็นไปได้หรือจะมาผมไม่ชอบนะ ส่วนตัวไม่ชอบนะ จริงๆแต่ว่าก็ต้องปล่อยไปตามธรรมชาติ คือตัวนี้มันเป็นเราไม่ได้บังคับ ไม่ได้คิด ไม่ได้คำนวณคือมันมาเองอ่ะ ก็ลองถ้าใครชอบสไตล์นี้ก็ลองไปจัดดูเนาะ
จ้ะ
หรือว่าลองให้การบ้านขนาดนี้ไปก่อน
ครับ
ค่ะ
ไปเสี่ยงใต้หมอนเขียนหรือจะว่า สิบกีบคูณสิบกีบก็เสี่ยงใต้หมอนก็ว่าไป <laughs> โอเคนะประมาณนั้นเนาะ
จ้ะ
ให้การบ้านแค่นี้ก่อน
ครับอ่ะ ให้การบ้านแค่นี้ครับ
ค่ะ
ที่ผมไปหาไม่ได้เนี่ยลองจะมาเสี่ยงมันได้สามสี่ศูนย์แต่ว่ามันก็ขาดตัวเนาะซ่อมตัวเนาะ
ลุงป๋อง อ๋อ
จ้ะ
มันของลุงป๋องมีไหมนี่สามสี่ศูนย์ตอนนี้
ผมยังไม่มาเนี่ย
ยังไม่มาอ๋อ
มันได้แค่นี้ผมไปเลือกของเขามาของผมยังไม่มาเลยต้องดูอีก
อืม
มีแต่คนอยากได้สี่ตัวนี้แล้วผมก็ไม่รู้มันจะมีกี่ใบยังไม่รู้
อ๋อ
จ้ะ
อืม
แต่หน้าต้นๆมามันจะให้การบ้านขนาดนี้ไปก่อน
ค่ะ
ครับ
อีกสักวันสองวันแล้วก็ว่ากันอีกเนาะ
จ้ะ
โอเคเนาะ
จะมาตามใหม่จ้ะโอเค
ครับอ่ะ
โอเคจ้า
ค่ะลุงสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลุงป๋องนะครับวันนี้ก็ ละเมอนะครับ อ่ะ ละเมอของลุงป๋องนะครับ สามเก้าสี่ศูนย์นะครับ
สี่ตัวนะยี่ตัวมันนี่ละเมอ
สามเก้าสี่ศูนย์นะครับ อ่ะ ละเมอ นะครับ เลขละเมอนะครับลุงป๋องต้อง
วันนั้นสามตัว ปล่อยไป
เน้นที่เลขละเมอนะครับ คุณผู้ชม นะครับอ่ะ
วันนี้ ไป
นานๆทีจะละเมอนะครับ
ไปบ่เป็นเลยไปบ่เป็น
ละเมอครั้งก่อนนี่เต็มๆนะครับ
จับแล้ว
ได้ iPhone นะครับ
จับ
ครับ ละเมอครั้งแรกก็ได้ iPhone ละเมอครั้งที่สองก็ได้ iPhone ยังเนาะป่ะนี่
คนสิบสาม
iPhone สิบสาม
ห้าเครื่อง
อันนี้ไอไอไอโฟนอะไรนะลุงป๋องที่ที่ได้มา
ไอโฟนสิบสามฮะไอโฟนสิบสอง
อันนี้โฟนสิบสอง โอ้อันนี้ได้จาก เอฟ ซี ละเมอนะครับ
ได้ละเมอ
ได้จากเลขละเมอ อันนี้ก็
แต่งวดนี้ละเมอก็ได้อีกห้าเครื่อง
แต่ละเมอนี่ส่วนใหญ่แล้ว <laughs> จะเข้าเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้
ครับ อืม
ถึง
ครับนะก็ติด
มันก็เป็นเรื่องที่เราบังคับไม่ได้ของวันนี้
การละเมอเนาะลุงป๋องเนาะ
การละเมอบังคับไม่ได้
โอ้อยู่ๆก็ละเมอนะครับ การละเมอก็เราก็ไม่รู้ตัวว่าละเมออะไร ต้องคนรอบข้างเนาะ
จากการไปลุกขึ้นไป้ทำธุระก็เลยได้ยิน
โอ สามเก้าสี่ศูนย์
จะลองดู
แต่ลุงปองไม่ชอบ แต่ก็เลข
ไม่ชอบ
บางคนก็ชอบนะสี่ศูนย์งวดนี้ศูนย์ไม่อะไรมานานแล้วเนี่ย
จ้าจ้า
สงสัยจะมางวดนี้แหละครับ อ่ะลุงปองครับเฮงๆรวยๆครับ
จ้าจ้า
สาธุสาธุครับผม อ่ะคุณผู้ชมนะครับ รอติดตามเลขลุงป๋องเลขละเมอนะครับ นะครับสามเก้าสี่ศูนย์เลขละเมอลุงป๋องนะครับอ่ะจัดไปนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยววางปก เมื่อไหร่นะครับนะอาจจะมาตามต่ออีกเรื่อยๆ เพื่อเป็นแนวทาง เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับสำหรับตัวเลขลุงป๋อง นะครับลุงป๋องก็จะมีวางตัวเลขเข้าทุกงวดจริงๆนะครับ งวดที่แล้วก็ถ้าดูใน อ่าเลขของลุงป๋องที่วางไว้นะครับ ก็จะเข้าจะมีทั้งห้าเก้าเก้าห้าก็มีสามเจ็ดเจ็ดสามก็มีนะครับเดี๋ยวเลขจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เป็นเลขของนะครับ เลขของละเมอไปก่อนนะครับอ่ะ คุณผู้ชมที่รับชมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับนะติดตาม ต่ออีกเรื่อยๆนะครับสำหรับ ใครที่ชอบแนวทางลุงป๋องเดี๋ยวจะตามให้นะครับ อ่างวดหนึ่งอาจจะสองสามครั้งนะครับอ่ะก็ติดตามต่อครับผมขอบคุณครับอ่ะสวัสดีครับผม